แต่ว่าวันนี้ฉันนัดเขามาทำสัญญา เพราะว่าฉันจะต้องลงเงินเขาอะห้าล้านบาท
ห้าล้าน
อ๋อผมเอาสีผมผมเป็นประกันเลยเฮ้ยไม่ใช่ครับผมเอาศักดิ์ศรีผมเป็นประกันเลยครับคุณติ๊กตอก
นี่ฟุก ฟุกชอบมันจริงเหรอ
แหมปอมันก็แค่งานอะ
ดูด้วยว่าใครเป็นใคร
อ๋อครับผม
ผมคือตำรวจที่ได้รับแจ้งความครับผม
มึงเป็นยาม ไปไปเฝ้าป้อม
มาสุขกันเถอะเรา เศร้ากันไปทำไม
มีสาระมากมายวุ่นวายก็มีเหมือนกัน
เอาออกมาหาเฮ ร้อยเล่กันไปวันวัน
ทำให้ใจสุขสันต์ให้วันนี้มีความสุข
มาไร้สาระกันหน่อยปล่อยปล่อยให้ใจสบายมาไร้สาระกันไป ไม่ให้ใจเหงาหงอย มีชีวิตดีๆต้องมีเรื่องราวนิดหน่อย ชีวิตไม่เหนื่อยกล่อย ค่อยๆยิ้มให้กันไป เฮ้
โอ้โหแพ้ได้ไงวะ
อ้าว อ้าวหวัดดีหวัดดี เป็นไงยามสบายดีไหม อ๋อสบายดี <laughs> อยู่ที่นี่สบายไหมล่ะ เงินเดือนดีไหม อ๋อเงินเดือนดีเออแล้วทางบ้านเป็นไงสบายดี เด็ดไหม เออแน่นะ เสียงเป่าเหมือนหลอกด่ากูยังไงก็ไม่รู้ ดูท่าทางรีบๆนี่จะไปไหนเนี่ย
คือว่า หิวข้าวแล้วครับท่านประธาน
หิวข้าว
ก็นี่พักเที่ยงแล้วว่ะ
ยามมีคนเดียวนะบริษัทเราเนี่ย
แล้วทำไมท่านประธานไม่หายามมาเพิ่มอะครับ
ก็มันไม่มีแล้วติดโควิดกันหมดเลยตอนนี้
แล้วผมหิวข้าวแล้วอะท่านประธาน
อ้าวหิวก็ไปกินเลย
ท่านประธานให้ผมไปกินข้าวนะ
ใช่
ขอบคุณครับ
อืม
เฮ้ยเดี๋ยวท่านประธาน
ครับ
แล้วผมไปกินข้าวแล้วใครจะเฝ้ายามให้อ่ะ
เออว่ะ
เอางี้ได้ไหมท่านประธาน
ยังไง
ท่านประธานมาทำหน้าที่แทนผมได้ไหมครับ เออผมจะได้ไปกินข้าวไง
เอ้าก็ได้สิ
อ่า ขอบคุณครับท่านประธาน เอ้ยเดี๋ยวท่านประธาน
ครับ
ปฏิบัติงานมันต้องมีนกหวีดครับ
อ๋อมีนกหวีดอืม
ขอบคุณครับ
อือหือแต่มันเพิ่งเป่าเมื่อกี้นี้อ้าวสรุปแล้ว เราต้องเป็นยามแทนมันเหรอเนี่ย โอ้ อือหือ โหไปรับปากมัน อ้าวยามก็ดีเหมือนกัน <laughs> ลองเป็นมันสักวันนึง <laughs> ไม่ไหว โฟดีโฟดีโฟดีไฟ เย็ดไอ้ไรตะแนวตะแนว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 กี่โมงแล้วโว้ย อารมณ์ดี อุ้ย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 โอ้ยโทษครับโทษครับโอ้ยจอดก่อนครับจอดก่อนครับโอ้โห โอ้โห
อะไรเนี่ยไม่เข้าไม่ได้
โอ้ต้องต้องขอโทษครับตรงนี้เข้าไม่ได้ครับผม
ก็กูจะจอดตรงเนี้ยทำไมอ่ะ
โอ้ต้องขอโทษด้วยครับตรงนี้เป็นที่จอดรถของประธานบริษัทครับผม
มึงไม่รู้เหรอว่าแฟนกูเป็นเจ้าของที่นี่
แฟนคุณเป็นเจ้าของที่นี่เหรอครับ
ใช่
โอ้เอาเอาเอางั้นงั้นงั้นเชิญครับเชิญครับเชิญครับ
ดูด้วยว่าใครเป็นใคร
อ๋อครับผม
พาไป
ครับผมครับผมเชิญครับเชิญข้างในครับ
อะไรของแกเนี่ยไอ้ยอดรัก คุณนั่นแหละชนผมก่อน
อ้าวอ้าวอ้าวเสียงอะไรโคมโคมคามครามเชิญครับคุณครับเลก่อนครับเลก่อนครับถ้าจะไปหาบอสบริษัทนี้เชิญทางนี้ครับผม
มึงนั่นแหละชนกูก่อน คุณนั่นแหละ
<laughs> เชิญครับเชิญครับเชิญครับคุณเชิญครับคุณเชิญครับ โอ้โหหลายเชิญแล้วนะครับเชิญครับ นี่นี่มาเลยมาเจอบอสบริษัทต้องมาอยู่ตรงนี้นี่เลยนี่บอสใหญ่ของเรานี่
อ้าวคุณพ่อทำไมถึงมาแต่งชุดยามล่ะคะ
โอ้ วันนี้บริษัทยามไม่อยู่พ่อก็เลยมาแต่งไปงานละลูกเอ้ย <laughs> เอางี้เขามาหาลูกอ่ะ
เอ้า นี่คุณพ่อเหรอครับคุณติ๊กตอก
ใช่ค่ะ
โอ้ต้องขอโทษด้วยครับผมผมไม่รู้จริงๆต้องขออภัยจริงๆนะครับ
แหมตอนนี้ขอโทษเนี่ย เมื่อกี้หน้าบริษัทแกยังใส่ฉันเต็มๆอยู่เลยตอนนี้มาหวัดดี
โอ้โห ผมต้องขอโทษจริงๆผมไม่รู้ก็คุณพ่อใส่ชุดอย่างนี้แล้วผมจะรู้ได้ไงครับผม
อย่าว่าแต่แกไม่รู้เลยฉันเองก็ยังไม่รู้ฉันแต่งทำไมเนี่ยเอา
โอ้โทษอภัยอีกครั้งนะครับ
คุยกับลูกสาวฉันไป
ผมต้องขอโทษอีกครั้งนะครับคุณติ๊กตอกนี่ดอกไม้ครับคุณติ๊กตอก
เออ
เป็นมิตรหมายที่เราจะ ร่วมธุรกิจร่วมกันครับ
ขอบคุณค่ะ เออใช่คุณฟุกที่โทรมาเมื่อกี้ใช่ไหมคะ
ใช่ครับผม
เชิญนั่งก่อนค่ะ
ขอบคุณมากครับ
ผลไม้ครับ ขนมเค้กครับ ไอยอดรัก ขนมเค้กอะเขาไม่กินหรอก มันอ้วน
เป็นใครก็ไม่รู้ ไว้ใจเขาได้ยังไง
นั่นน่ะสิ ท่าทางเจ้าชู้ดูกระล่อน เพย์บอยชัดๆ
แต่เอ๊ะ
อะไร
ฉันเคยเห็นหน้าคุ้นๆที่ไหนนะ จำไม่ได้อ่ะ
แหม เห็นผู้ชายหน้าตาดีนี่ยะ water walk เลยนะ
อะไรอะเจ๊ water walk
ก็น้ำเดินไงล่ะคะ เนี่ย ยังไม่รู้จักหลาบรู้จักจำระวังเถอะจะหมดเนื้อหมดตัวไม่ว่าถูกกระทืบจะแย่เลย
ใช่ใช่ ระวังเถอะ
คุณคุณเออคุณคุณขาคุณคุณขา ผู้ชายคนที่หล่อๆนั่นนะคะใครอะคะ
หล่อเนาะหล่อเนาะเอาเป็นกระโหลกเลยเนาะ ไปกวาดแล้วมั้ง
ค่ะ
ไอ้โหอยู่จริง แต่เอาจริงนะเจ๊เจ๊ แต่จะว่าไปก็มีอะไรแปลกๆเหมือนกันนะ ลองคิดดูดิ มาวันแรกก็อุ้มดอกไม้ช่อเบ้อเร่อมาให้กันอย่างกับเป็นแฟนกันอย่างกับคบกันมาตั้งนานนี่แหละสงสัยว่าทำอะไรที่ไม่น่าไว้ใจอ่ะ
ใช่ใช่ใช่
เมาอะไรกัน
คือว่าก็มีผู้ชายรูปหล่อทรงเกาหลี คือคือ
มือค่ะ
พูดทีละคน
คือ
ว่า
มี
คน
หล่อ
มาก
มา
หน้า
เดี๋ยว สติสติสตินะ พูดคนเดียว
ค่ะ คือว่ามีผู้ชายหล่อทรงเกาหลีมาหาคุณติ๊กต็อกถึงในห้องเลยแล้วหล่อมากแต่หน้าตาไม่น่าไว้วางใจเลยอะค่ะ
ใช่ค่ะ
มันเป็นความจริงนะคะ
แถมมีดอกไม้ช่อใหญ่ด้วย
โอ้แต่ว่าคุณติ๊กต็อกกับผู้ชายคนนี้เขากำลังจะทำอะไรกันสักอย่างหนึ่ง
ยังไม่ถึงขนาดนั้น
อ้าวอ้าว เฮ้ย เมาส์มอยอะไรกันนักกันหนา งานการไม่มีทำกันหรือไงบริษัทนี้
ทำงานอยู่ค่ะ
โอ้โห
ทำงานอยู่ค่ะ
เจ๊
บริษัทบริษัทฉันเจริญละเจริญ แม่ ไม่มีอะไรจะ เฮ้ย
แล้วมันเป็นยังไงคะ
อ๋อเราก็แค่ลงเงินห้าล้านสิบล้านเราจะได้กำไรถึงยี่สิบเท่าเลยนะครับ
เหรอคะ
ใช่ครับผม
แล้วถ้าเกิดมันผิดพลาดล่ะคะ
อ๋อผมเอาสีผมผมเป็นประกันเลยเฮ้ยไม่ใช่ครับผมเอาศักดิ์ศรีผมเป็นประกันเลยครับคุณติ๊กตอก อืม
เออ
คุณอะสวยทั้งเก่งและฉลาด
เออ
เดี๋ยวคืนนี้ผมโทรหานะครับ
ค่ะ ค่ะคุณฟุก
ตกลงว่าไงครับ
อ๋อ เมื่อคืนน่ะติ๊กก็คิดทั้งคืนเลยนะคะ ติ๊กคิดว่า ติ๊กจะลงทุนกับคุณฟุกค่ะ
ผมดีใจที่สุดเลยที่คุณติ๊กตอกอ่ะมีวิสัยทัศน์ในการมองเห็นอนาคตนี่สินะผู้หญิงที่ผมอยากใช้ชีวิตร่วมด้วย
นั้น พรุ่งนี้มาเจอกันที่ออฟฟิศนะคะ
ฝันดีนะครับ แต่ ฝันถึงฟุกด้วยนะครับผม
อ๋อค่ะ
เฮ้ย
นี่ฟุก ฟุกชอบมันจริงเหรอ
แหมปอมันก็แค่งานอะ ถ้ามันลงตัวนะ เดี๋ยวฟุกจะพาปอไปเที่ยวยุโรปเลย
จริงแหละ
จริงสิใครจะน่ารักเท่าปอล่ะ
แน่ใจ
แน่ใจครับ
พวกเราทุกคนน่ะ ต้องช่วยกันเตือนสติคุณติ๊กตอก แกเชื่อคนง่าย งานสมัยนี้จะได้กำไรอะไรมากมายมันจะต้องมาหลอกคุณติ๊กตอกแน่ๆ
นั่นน่ะดิ วันนี้ถ้าเข้ามาอีกนะจะขวางให้หน้าดูเลย
นี่นี่นี่ ซุ่มซ่าม พวกแกฉันนึกออกแล้วว่าไอ้นั่นอ่ะมันเป็นใคร
นี่วิ่งมาจะกับผัวตายควายเมิน มามันมีเรื่องอะไรมันเป็นใครเล่ามาเลยเล่ามาเลย
ตายตายแน่ๆ
ใครตาย
เพราะไอ้นั่นน่ะ มันเป็นผัวเพื่อนฉัน แล้วมันน่ะชอบหลอกผู้หญิงพวกผู้หญิงก็ถูกมันหลอกหลายรายแล้ว และที่สำคัญนะจริงๆแล้วมันน่ะเกลียดผู้หญิงจะตาย
ตายแน่ๆค่ะแบบเนี้ย พวกเราต้องแจ้งบอสนะคะ ไม่งั้นเดี๋ยวแบบเสียหายไปมากกว่านี้จะแย่ไปใหญ่นะคุณ
บอสอาจจะถูกจับตัว เรียกค่าไถ่
ผมไปแจ้งตำรวจเลยไหมครับ
เด้
งั้นโทรเลยดีกว่าค่ะ
เอาเลยเฮ้ย
ผมคือตำรวจที่ได้รับแจ้งความครับผม
มึงเป็นยาม ไปไปเฝ้าป้อม ยุ่งโทรเลยโทรเลยส้มโอ
ไม่มีคนรับเลยค่ะ
อย่าโทรหาอย่าโทรหาหนึ่งเก้าหนึ่งนะช้าเอาหนึ่งหนึ่งหนึ่งสองส่งเร็วกว่า
เออหิว
คุณติ๊กตอกครับ เอ่อผมว่า อย่าไปร่วมงานกับไอ้หมอนั่นดีกว่าครับ พวกเราทุกคนนะ เป็นห่วงคุณติ๊กตอกนะครับ
จริงครับคุณติ๊กตอก คุณติ๊กตอกมองไม่ออกจริงๆเหรอครับ ว่ามันมาหลอกลวงชัดๆหน้าตาท่าทางก็ไว้ใจไม่ได้ ไม่เหมือนเพชร จริงใจก็
คุณติ๊กตอกคะ คือยีนจะบอกว่ายีนนึกออกแล้วค่ะว่าไอ้นั่นน่ะมันน่ะเป็นผัวรุ่นน้องของยีนเองค่ะไม่เชื่อ ดูนี่ค่ะ
ฉันเข้าใจนะว่าทุกคนเป็นห่วงฉัน แต่ว่าวันนี้ฉันนัดเขามาทำสัญญาเพราะว่าฉันจะต้องลงเงินเขาห้าล้านบาท
ห้าล้าน โอ้โห
ตายแล้วตายแล้วคุณติ๊กตอกเจ้าขา คิดให้ดีๆก่อนนะคะ นางไม่ชอบชะนีไม่ชอบผู้หญิงแต่นางมาลงทุนกับผู้หญิงมันยังไงยังไงอยู่นะคะคุณติ๊กตอกเจ้าขา
ใช่ค่ะ
อะไรไม่ชอบผู้หญิงแปลว่าอะไรอ่ะ
ก็ชอบผู้ชายไงล่ะคะคุณติ๊กตอก
อืม ชอบผู้ชาย งั้นก็แปลว่าคุณติ๊กตอก โดนหลอก
ผมคิดว่าเราแจ้งตำรวจกันดีกว่าครับ
ดี
งั้นโทรอะไรดีกว่าค่ะ
โทรเลยค่ะ
นี่นี่เดี๋ยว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  รูปร่างหน้าตาลักษณะแบบนั้นอ่ะเขาจะมาหลอกฉันได้ยังไง ฉันว่าพวกเธอตาบอดกันใหญ่แล้วนะ ไร้สาระ
เดี๋ยวทุกคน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  ข้างหน้าข้างหน้ามีผู้ชายคนหนึ่งเฮ้ยบัดสีบัดเถลิง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้เน็กไอ้เน็กใจเย็นๆค่อยๆเล่านิ้วโป้งนิ้วก้อยข้อศอกเองเริ่มออกเลยนะ ใจเย็นๆดิ
มันอินมันอินมันอินนะคือ เขาอะทำท่าแบบพูดทั้งกอด ทั้งจูบ รูปกันด้วย แล้วก็ขำมา น่าเกลียดมากเลยอะคือคือคือผมว่า เขาเนี่ยเป็นผู้ชายคนที่หน้าตาหล่อๆที่มาหาคุณติ๊กตอกวันนั้นนะครับ
ใช่แล้วลูกที่อันนี้กันพูดมาป้าก็เห็นแบบนั้น
ใช่
ไหนอยู่ที่ไหนคะป้า
ตอนนี้มันอยู่ที่หน้าบริษัทแล้วลูก
ถ้าเกิดมาตั้งแต่เกิดจากท้องพ่อของแม่ไม่เคยเห็นหน้าตาแบบนี้เลยอ่ะทนไม่ได้เลย
พลาดไม่ได้ พลาดไม่ได้
ไป
นี่ตัวอย่าไปนานนะ เดี๋ยวเขางอน ได้เงินแล้วรีบออกมานะ อยู่นานทำไมเสียเวลา
จ้าที่รัก ถ้าผมได้เงินอ่ะ ผมจะรีบกลับมาเลยนะครับ
นี่คุณฟุก คุณมาหลอกฉันทำไมอ่ะ ฉันไม่ทำอะไรให้คุณ
เดี๋ยวฟังผมก่อน
นี่
เฮ้ย
ผู้หญิงเขารู้ขนาดนี้แล้วอะ ยังคิดจะหลอกต่ออีกเหรอ กลับไปเลยไป ไป
แหม มาหลอกสักไกลถึงที่นี่เลยนะ ไอ้พวกนี้ จำฉันไม่ได้เลยยะ นั่นน่ะ เจ้านายฉัน
ไว้คุณแม่
แม่มสิ
ด่าดีมาก เดี๋ยวขึ้นเงินเดือนให้
ขอบคุณค่ะคุณพ่อ
พ่อมึงเด อย่าคิดมากสิลูกติ๊กตอก นะ ชีวิตคนเรานะนะมันก็ต้องมีผิดพลาดพลั้งไปกันบ้าง นี่ยังดีนะลูกนะ ที่ติ๊กตอกลูกป้าเนี่ย ยังไม่ได้เสียอะไรให้เข้าไปมากกว่านี้ นะ
ค่ะป้า แต่มันก็เสียความรู้สึก อาจจะต้องเสียเงิน หรืออาจจะต้องเสีย
ดีใจจังเลยครับ ที่คุณติ๊กตอกยังอยู่เป็นบอสที่น่ารักของเราแบบนี้เหมือนเดิมครับ
หลบได้ยอด เป็นของเพชรคนเดียวดีกว่าครับ
มันใช่เวลาเล่นเหรอเพชร
บอสปลอดภัยเนี่ยก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีที่สุดแล้วนะครับ พวกเราทุกคนเนี่ยเป็นห่วงครับ
นะ นะอย่าคิดมากนะคะ บางทีอะผงเข้าตาตัวเองอะเราก็มองไม่เห็นหรอกค่ะ
อืมไอ้นางยีนมึงพูดถูก ตอนเนี้ยตอนนี้กูเห็นเต็มๆเลย
เห็นอะไรครับท่าน
มึงเหยียบตีนกูเนี่ย
โอ๊ยโอ๊ย
โอ้ยยีนกูอะต้องร้อง
อ๋อ เจ๊ เก่งมากเก่งจริงๆยอมรับว่าเจ๊เก่งมากแต่ก่อนจะสอนใครน่ะสอนตัวเองก่อนดีไหมคะเห็นบอกว่าล่าสุดเนี่ย เจ๊น่ะก็เสียเงินไปเยอะเสียไปเยอะมากๆ แต่ว่าความบริสุทธิ์ของเจ๊ยังไม่มีใครเตะเลยไม่ใช่เหรอ
ใช่ใช่ใช่ค่ะและที่สำคัญ เสียตัวก็ไม่เท่าไหร่นะคะแต่ว่าเสียตังค์อะ เจ็บเจ็บ
โน้มตัวลงไปนอน
ถ้าเกิดเราขาดทุนนะคะ
โอ้โหไม่ขาดทุนหรอกคุณ ผมเอาสีผมเป็นประกันเลยนะครับ <laughs> แน่เลยหรือไม่ต้องไม่ต้อง ไม่ต้องเล่นมุกอ่ะ
หลบค่ะให้หนูไปก่อน
โอ้โหอนาคตดีผลักอกเจ้าของบริษัท
มาไร้สาระกันไป ไม่ให้ใจเหงาหงอย มีชีวิตดีๆต้องมีเรื่องราวนิดหน่อย ชีวิตไม่มีกล่อย ค่อยๆยิ้มให้กันไป
มาสุขกันเถอะเรา เศร้ากันไปทำไม เป็นเรื่องของหัวใจ ที่ฉันมีให้เธอ
มาไร้สาระกันหน่อยปล่อยปล่อยให้ใจสบายมาไร้สาระกันไป ไม่ให้ใจเหงาหงอย มีชีวิตดีดีต้องมีเรื่องราวนิดหน่อย ชีวิตไม่มีกล่อย ค่อยๆยิ้มให้กันไป